เราก็จะมาทานอาหารกันที่ร้านที่ชื่อแปลกมากชื่อว่าโสโครกคาเฟ่
เออลมมาแล้ว
Go to waste. Don't let this go to waste.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปินจะพาทุกคนมาทานอาหารค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วเราก็จะมาทานอาหารกันที่ร้านที่ชื่อแปลกมากชื่อว่าโสโครกคาเฟ่ค่ะ
ดูนากัน โสโครกคาเฟ่ คาเฟ่ลับแบบธรรมชาติจังหวัดภูเก็ต ร้านนี้จะเป็นแนวธรรมชาติ มีหลายโซนให้เลือกนั่ง และมีหลายมุมให้แวะถ่ายรูปค่ะ เมนูเด็ดของร้านมีทั้งกะเพรานรกที่รสชาติเผ็ดเด็ดจัดจ้าน ผัดไทยกุ้ง ปลาหมึกผัดไข่เค็ม และอีกหลากหลายเมนูเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากสัมผัสกับธรรมชาติ นั่งชิลริมคลองชมนกชมไม้ และยังได้ทานอาหารอร่อยๆ ก็ลองแวะมาที่ดูนากันโสโครกคาเฟ่ จังหวัดภูเก็ตได้นะคะ